สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับ วันนี้มาในเรื่องสัมผัสสะพรึง ที่จะทำให้คุณต้องขนลุก อย่าลืมเตรียมหูฟังและหาที่นั่งสบายๆ แล้วมาร่วมฟังไปพร้อมๆกันครับ รับรองว่าคุณจะไม่ผิดหวัง ประสบการณ์วิญญาณเรื่องนี้ ผมได้รับการบอกเล่ามาจากคุณชนาพร ซึ่งมีความสนิทสนมคุ้นเคยกันเป็นเวลานาน โดยเฉพาะเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ จะเกิดขึ้นตั้งแต่ครั้งที่คุณชนาพรยังเป็นนักศึกษาอยู่ คุณชนาพรเล่าว่า สมัยที่เธอเรียนมหาลัยชั้นปีที่ 3 ทางคณะได้จัดกิจกรรมรับน้องที่จังหวัดเพชรบุรี โดยสถานที่รับน้องจะมีลักษณะเป็นรีสอร์ทเก่าๆ บริเวณรอบข้างรีสอร์ทจะเป็นธารน้ำตก ซึ่งเหมือนกับที่อยู่ปลายน้ำมากแล้ว เพราะมันเล็กและไม่ค่อยมีน้ำ อันที่จริงแล้วกลุ่มเพื่อนๆของคุณชนาพรที่ไปก็ไม่ได้มีหน้าที่ในการรับน้อง หรือจัดกิจกรรมโดยตรง เพียงแต่ไปให้กำลังใจและคอยช่วยเหลือเท่านั้น อีกทั้งก็ถือว่าไปเที่ยวด้วย เธอจึงนำรถส่วนตัวไปเอง ไม่ได้ไปพร้อมกับรถบัสของคณะเดินทาง ในวันแรกที่ไปถึงก็ไม่มีอะไร ทุกคนต่างแยกย้ายกันไปจับจองที่พัก และจัดเตรียมร่วมกิจกรรม ซึ่งมีพวกนักศึกษาปีที่ 2 และปีที่ 3 บางส่วนมาจัดเตรียมสถานที่รับน้องก่อนหน้านี้แล้ว โดยวันแรกก็เป็นการรับน้องแบบเบาๆ และปล่อยน้องพักผ่อนตามสบาย ในช่วงเย็นๆ ถึงเวลาก็มารวมตัวกันเพื่อรับประทานอาหาร เมื่อรับประทานอาหารเสร็จ กลุ่มของคุณชนาพรซึ่งเป็นเพื่อนผู้ชาย ส่วนหนึ่งได้ชักชวนกันไปดื่มสังสรรค์ที่ร้านเล็กๆ ตรงข้ามหน้ารีสอร์ท ซึ่งเป็นเพียงร้านเดียวที่มีอยู่เท่านั้น เป็นร้านหลังคามุงจากเก่าๆ ดูไม่น่าเป็นร้านได้เลย แต่คุณชนาพรก็ไปด้วยกันรวม4คน ในขณะที่กำลังนั่งคุยไปไม่นานนัก จู่ๆคุณชนาพรก็มองไปเห็นรุ่นพี่ปีที่4คนหนึ่ง ลักษณะรูปร่างเป็นคนตัวเล็กไม่สูง ผิวดำผอมบาง แสดงอาการแปลกๆออกมา คือเขากำลังเดินเวียนไปเวียนมาเหมือนเดิม เหมือนคนเดินจงกรมที่หน้าระเบียงบ้านพักหลังแรก ซึ่งอยู่ใกล้กับร้านค้าที่กลุ่มของคุณชนาพรนั่งอยู่ไม่เกิน100 เมตร คุณชนาพรเริ่มสงสัยว่าพี่เขาทำอะไร แต่ก็ไม่ได้สนใจ หันมาคุยกับเพื่อนต่อ และในขณะที่เพื่อนของเธออีก3คนคุยกันอย่างสนุกสนาน คุณชนาพรก็มองไปที่รุ่นพี่คนนั้นอีก คราวนี้เธอได้พบว่ารุ่นพี่คนนั้นไม่เพียงแต่แค่เดินจงกรมแล้ว แต่เปลี่ยนไปเป็นการตีลังกาม้วนหน้าแทน เธอเลยสงสัยใหญ่ว่าทำไมเขาถึงได้ออกกำลังกายแบบนั้น ตอนนี้เวลานี้ ยังไม่ทันสิ้นความคิด รุ่นพี่คนนั้นก็ตีลังกากลับหลังเหมือนกับยิมนาสติก และทำแบบนี้กลับไปกลับมาอย่างว่องไว ผิดคนธรรมดามาก คุณชนาพรจึงชี้ให้เพื่อนๆดูซึ่งทุกคนต่างตะลึงกับภาพที่เห็นไม่นานทุกคนก็เริ่มได้ยินเสียงหวีดร้องของพี่คนนั้น โดยเสียงหวีดร้องของเขาคล้ายเสียงลิง หรือชะนีที่ดังขึ้นเรื่อยๆจนคนอื่นๆที่อยู่ในรีสอร์ทต่างพากันมามุงดู และกลุ่มของคุณชนาพรก็เลยวิ่งเข้าไปดูบ้างสงสัยมันจะของขึ้นว่ะ รีบไปหาเชือกมามัดมันไว้เร็ว รุ่นพี่คนหนึ่งร้องตะโกนขึ้นมาในขณะที่รุ่นพี่อีกคนกำลังไปหาเชือกอยู่ที่เหลือก็พากันโอบรัดเพื่อนคนที่กำลังออกอาการดิ้นไปดิ้นมาคล้ายกับคนของขึ้นไม่หยุดแต่ไม่น่าเชื่อว่าผู้ชายเกือบ10คนจะไม่สามารถสู้แรงผู้ชายตัวเล็กๆคนเดียวได้จึงต้องผลัดกันเปลี่ยนเข้าไปช่วยกันจับจนแทบหมดแรง สักครู่ต่อมารุ่นพี่คนที่มีอาการดังกล่าวได้หยุดดิ้นเพื่อนๆจึงรีบนำเชือกมัดตัวเขาไว้กับต้นมะพร้าวซึ่งอยู่กับหน้าบ้านพักพอดี จากนั้นทุกคนแยกย้ายกันไปนอน เหลือแต่เพื่อนร่วมห้องของพี่คนที่มีอาการผิดปกติคอยดูแลพร้อมกับกลุ่มของคุณชนาพรซึ่งอาสานั่งอยู่เป็นเพื่อน จากการพูดคุยในเรื่องนี้ทำให้คุณชนาพรรู้ว่า รุ่นพี่คนนี้เขาสักลิงลมไว้ด้านหลังซึ่งตามปกติแล้วเขาจะควบคุมได้แสดงว่าที่นี่ต้องมีอะไรบางอย่างทำให้เขาของขึ้นกลุ่มของคุณชนาพรก็ฟังด้วยความตื่นเต้นและแปลกใจ แต่ไม่ทันถึงครึ่งชั่วโมงหลังจากนั้นก็ปรากฏว่ามีรุ่นน้องมีอาการประหลาดเช่นเดียวกับรุ่นพี่คนนั้นทุกคนจึงช่วยกันจับมัดอีก แล้วหลังจากนั้นก็มีคนเป็นอย่างเดียวกันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ทุกคนจึงลงความเห็นว่าเหตุเกิดขึ้นนี่มันไม่ธรรมดาเสียแล้วรุ่นพี่ทุกคนจึงคิดว่าต้องถามคนในพื้นที่ว่าที่นี่มันมีอะไรกันแน่ เมื่อส่งตัวแทนไปถามคนที่ดูแลรีสอร์ททำให้ได้ทราบว่าก่อนหน้านี้เคยมีเหตุการณ์เช่นนี้เกิดมาแล้วครั้งหนึ่งโดยในครั้งนั้นมีกลุ่มของพวกที่มาพักรีสอร์ทแห่งนี้ได้ทำอะไรบางอย่างที่เป็นการลบหลู่ดูหมิ่นเจ้าที่ จึงทำให้เกิดเหตุการณ์แปลกๆขึ้นกับคนกลุ่มนั้นพร้อมกันนั้นคนดูแลรีสอร์ทได้ถามว่าตั้งแต่มาที่นี่มีใครได้ทำอะไรลบหลู่ท่านไว้หรือไม่ ถ้ามีก็ให้ไปไหว้ขอขมาท่านเลย เมื่อได้ทราบดังนั้นทุกคนจึงพากันไหว้เจ้าที่ในคืนนั้นเลย โดยมีคุณลุงผู้ดูแลรีสอร์ทเป็นคนพาทำ ซึ่งที่นั่นก็คือศาลเจ้าที่ตั้งอยู่ด้านข้างรีสอร์ทนั่นเองเมื่อทุกคนรู้ว่าได้ไหว้แล้วก็สบายใจ และเหตุการณ์แปลกๆก็กลับคืนสู่สภาพปกติอีกครั้งคุณชนาพรมาทราบภายหลังว่า ก่อนหน้าจะเกิดเหตุการณ์แปลกๆขึ้นนั้นมีคนเห็นเด็กรุ่นน้องปีหนึ่งได้แอบเอาผ้าไปแก้เล่นที่น้ำตกและมีอยู่หนึ่งคู่แอบไปมีอะไรกันริมธารน้ำด้านหลังซึ่งก็เชื่อว่าอาจเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เจ้าที่รู้สึกไม่พอใจจึงลงโทษโดยการดลบันดาลให้เกิดเรื่องราวแปลกๆเกิดขึ้น เรื่องราวเกี่ยวกับวิญญาณที่คุณชนาพรเคยประสบมาไม่ใช่มีเพียงครั้งนี้ครั้งเดียว เพราะหลังจากเหตุการณ์ครั้งนี้แล้ว เธอก็ยังเคยสัมผัสกับเรื่องทำนองนี้อีกโดยเฉพาะเมื่อครั้งที่ครอบครัวของเธอย้ายเข้าไปอยู่ตึกแถวที่จังหวัดสระบุรี เนื่องจากคุณพ่อของเธอต้องย้ายไปรับราชการที่นั่นคุณชนาพรเล่าว่าตึกแถวที่เธอย้ายเข้าไปอยู่นั้นมีสภาพไม่ได้เก่า หรือน่ากลัวอะไรเลย แต่หลังจากที่ย้ายเข้าไปอยู่ ทุกคนในครอบครัวก็มักเจอเรื่องราวแปลกๆอยู่เสมอ ต่อไปนี้คือคำพูดของคุณชนาพรได้เล่าให้กับผมฟัง เกี่ยวกับเรื่องราวอาถรรพ์ที่เกิดขึ้นในตึกแถวหลังนั้น โดยเธอได้เล่าว่าตึกแถวที่ครอบครัวที่เธอได้ย้ายเข้าไปอยู่นั้น มีลักษณะเป็นห้องแถว2ห้องติดกัน จึงมีห้องนอนแค่2ห้อง คือห้องของคุณชนาพร1ห้อง ส่วนอีก1ห้องทุกคนจะนอนในนั้น ที่ดิฉันได้ห้องนอนห้องนี้คนเดียวก็เพราะว่าตอนนั้นฉันเป็นคนเดียวที่ยังเรียนอยู่ พ่อแม่ท่านอยากให้ฉันสะดวกในการอ่านหนังสือตอนกลางคืน จึงให้อยู่ตามลำพัง ตกดึกในคืนหนึ่ง ขณะที่ฉันกำลังนอนอยู่ จู่ๆก็รู้สึกหนาวขึ้นมาเฉยๆ ฉันคิดว่าตัวเองเริ่มเป็นหวัด จึงพยายามข่มตานอนให้หลับเพื่อจะได้พักผ่อนเต็มที่ แต่ไม่รู้ว่าหลับไปนานแค่ไหน มาสะดุ้งตื่นอีกทีเพราะได้ยินเสียงคนคุยกันในห้อง แต่ปรากฏว่าแม้ดิฉันจะลืมตาขึ้นมาแล้ว แต่ร่างกายของฉันกลับขยับไม่ได้ และภาพที่เห็นในเวลาต่อมาก็คือ ภาพร่างของคนแก่ทั้งหญิงทั้งชายประมาณ 4-5 คน กำลังเดินไปมาภายในห้องของฉัน คนเหล่านั้นเดินไปมาเวียนวนอยู่ในห้อง โดยไม่มีการพูดจาใดๆทั้งสิ้นต่อกัน และนอกจากการเดินวนเวียนอยู่อย่างนั้นก็คือ พวกเขาจ้องมองหน้าฉันด้วยสายตาที่ดุดัน ราวกับว่าอยากจะกินเลือดกินเนื้อกันเลย ฉันตกใจมากจนเกือบช็อก แต่ดีที่ได้สติมาก่อน จึงหลับตาสวดมนต์อย่างบ้าคลั่ง พอผ่านไปสักพักก็รู้สึกว่าเสียงคนในห้องเริ่มค่อยๆเบาลง จึงรวบรวมความกล้าที่มี ลืมตาขึ้นมาดูอีกครั้ง และสิ่งที่ได้เห็นขณะนั้นก็คือ ร่างของหญิงชราคนหนึ่งกำลังทับร่างของฉันอยู่ คราวนี้ฉันตกใจกรีดร้องออกมาอย่างสุดเสียง แต่ปรากฏว่าไม่มีเสียงดังเล็ดลอดออกมาจากลำคอเลย ฉันจึงหลับตาลงและสวดมนต์ต่อ จนในที่สุดเมื่อแน่ใจว่าไม่มีใครอยู่ในห้องนั้นแล้ว จึงค่อยๆลืมตาขึ้น และการลืมตาครั้งนี้กลับมาไม่พบอะไรเลย พร้อมกับสามารถขยับตัวได้ตามปกติดังเดิม ทันทีที่ขยับตัวได้ ฉันก็รีบลุกกระโจนพรวดพราดออกไปเปิดไฟ และสิ่งที่ฉันเห็นเมื่อเปิดไฟในห้องสว่างก็คือรอยเท้าคนนับสิบสิบคน เต็มพื้นห้องไปหมด ฉันไม่สามารถบอกว่าเหตุการณ์สยองขวัญทั้งหมดนี้เกิดจากอะไร แต่ที่กล้ายืนยันก็คือทั้งหมดนี้เป็นเรื่องจริง และมันคือเหตุการณ์ที่ทำให้ฉันสะพรึงขวัญมากที่สุดในชีวิต เป็นอย่างไรบ้างครับคุณผู้ฟังครับ เรื่องนี้อาจจะไม่มีผีจ๋าออกมาเป็นตัวบีบคอแลบลิ้นปิ้นตา แต่มันเป็นประสบการณ์ของคุณชนาพรที่เล่าให้ผมฟัง และผมยืนยันว่ามันเป็นเรื่องจริงครับ มันเป็นประสบการณ์สะพรึงกลัวของผู้หญิงคนหนึ่งที่เจอกับเรื่องราวแปลกๆ และผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังหลายท่านก็คงจะเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ หรือเหตุการณ์ที่ไม่สามารถพิสูจน์ได้ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆ และคลิปสยองขวัญ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ